สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนอัดคลิปหน้าจอผ่าน iOS ไม่ jailbreak มา แรกเข้า Safari ครับ EMUC iOS แล้วก็ .net ครับ มาเข้ามาในนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น EMUC iOS อันดับแรกก็กด get เลยนะครับ get ตรงนี้ครับ ก็รอมันโหลดเสร็จ นี่จะได้แอปนี้มาครับ ให้เข้าไปที่ EMUC iOS Store นะครับ ก็จะมีอยู่นี้ แล้วก็เข้าชู กด install ครับ เสร็จแล้วรอมันโหลดก็จะได้ตัวนี้ออกมา ก็วิธีอัดนี่ถ้าเกิดว่ากด stop recording มันจะเป็นการหยุด ถ้าเกิดคุณหยุดไปแล้ว แล้วคุณจะอัพใหม่ก็มันจะมี start recording เท่านี้ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะเซฟอันนี้ลงไป ก็คุณก็เซฟ Camera จะ play จะ open in อะไรอย่างนี้ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็แค่ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ